มีมาไหมมีมาไหมมีมาไหม
ไม่มี
มีมาไหม
ไม่มี เพื่อนไม่แยกเหรอ
มาไหม
แยกแต่ร่อน
แยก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  นั่นน่ะกระยึกกระยึกกระยึกลงแล้วนั่น
อ้าวแล้วมันไม่กดร่อนนะ
กดไม่เป็นน่ะ
ก็ถ้ามันกระยิกอย่างนั้นแสดงว่ากดร่อนไม่เป็น
เปิดไปดิแล้วก็บอกกด
Control
นิ้วก้อยกดชิป
กด Control ถ้ากด Control ค้างแล้วยังร่อนไม่ได้ Alt F4 เลยมึง ออกจากเกมไปเลย เอ้ยลมตีลมตี เคว้งเคว้ง
มึงก็อย่าพึ่งให้มันออกไปสิ
ลมมันตี เคว้งเลยผม
แยกได้แล้ว
แยกแล้วแยกแล้ว
5 minutes later.
นั่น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 เดินขึ้นรถละ ไป อย่าดิบเดี๋ยวหางมันฟาดกู
ไปคนนึงอ่ะ
มันไปแล้ว คนอยู่ที่สะพานละ
เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนไปปุ๊บเสยตูดมันเรียบร้อย น็อก มันนั่งทับ
งีกงีก
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว กำลังจะเอานิ้วเข้าโก่งไกลเลย <laughs> ลุกขึ้นซะก่อนเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ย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 
กูจะกดแล้วนะกูจะกด F แล้วนะ
เลี้ยวยังไงให้ตะแคงหมุน180 องศา
A few moments later.
ดับเครื่องไหลดับเครื่องไหล
โอ้มึงก็จอดสักทีเถอะไอ้ลูกกอก
มันขับมาตั้งแต่ปลาทูน่านะมาถึงตรงเนี้ย นอกเกือบนอกไปผม โอ้ย คิวก่อน โอ้ย <laughs> เกือบตายเพื่อนดึงแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยดึงแล้วดึงแล้ว
เกือบตายเมื่อกี้มันหัน
กูยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย
ไปยิงใครวะ
ยิงกู
รู้สึกว่ามันยิงผมเกือบน็อกแต่มันยิงใครน็อกก่อนผมคนหนึ่งพี่เชาได้เองเรียกว่าใคร ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ยิงผมสักที ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้า มีอะไรมีคูณหก เมื่อกี้ตอนยิงนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว ลากปรื๊บไม่โดน <laughs> ต้องตั้งสติ <laughs> ตั้งสติ
มีสกรอบไหม
มีอยู่นี่ก็ยังใหม่อยู่เลยยังไม่แดงที
มีคนมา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 เร็ว
ได้ยินเสียงละ ไปแล้วเหรอ
ๆยังมันเอา
อยู่ไหน เอ้าอยู่นั่นเอง
เดี๋ยวไหม
เห็นรถแต่ไม่เห็นคน เห็นรถตรงนี้ เอ้า
มันจะเอากูมันจะเอากู
รถอยู่นี่ อ๋อเห็นละ โดนไปเม็ดหนึ่ง โอ้ยผมโดนทอนกลับเลย บิลลี่เหรอ เข้าหัวเลยเม็ดเดียวเข้าหัวเฉียงจังเลย จะเอาเหรอทิมมา ทิมมาไอโนทิมมา ทิมมา ทิมมาไอโนทิมมา ทิมมาเลย เออโดนด้วยระเบิดโดนด้วยอ่ะ เอาแล้วตายสาม ซ่ากับใครไม่ซ่าซ่ากับพี่ไอ้โด หมดยังเนี่ย
ไปเอาระเบิดก่อนกูหมดแล้ว option
ไม่หมายถึงตรงนี้หมดยัง
ไม่รู้ดิ
หมดแล้ว ไหนเป่าสามเมื่อกี้เห็นอยู่โอ้โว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 ้ว้าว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 ออกแม่งข้างรถเลย ยังไม่ได้เอายาเลย ยาหมดพอดีโอ้โห สามที่ไหนล่ะเต็มตี้เลยตรงนี้1 2 3 4 3กล่องอะอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห ไปไปไป
มาแล้วไป
ขึ้นไปปุ๊บกูโดน
ใจเย็นใจเย็น
วิ่งมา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 
ซ่อมหมวกก่อนซ่อมหมวกก่อนแป๊บนึง <laughs> หมวกแตก เออโอเค
ยิงไม่โดนเลย
ตรงไหนอะ เขียวไอ้ส้มอะนะ ส้มไอ้ส้ม เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ เย้ย เฮียเฮียเป็นกระสุนอยู่เป็นกระสุนอยู่ ซ้ายล่างตัวเดียว
ตายตายตายหมดตายหมด
ขอควันก่อนดึงได้ไหมเดี๋ยวดึงเลยก็ได้ ดันไปเปลี่ยนกดเปลี่ยนกระสุนพอดี
ข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมีเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้
ตรงไหนเอ่ยหินหรือเปล่าโอเคเนินนั้น
ถอยละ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 ถอยลงละถอยลงก่อน
ไปด้วย
ขอถอยลงก่อน
ไปด้วยถอยลงกินยา ต้องการอะไรอ๋อต้องการ option ไม่มี option เล่นระเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
M24 นี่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 มีแทนดรากูหน่อย
โอ้ไอ้นี่ก็ไม่มี option เลย ระเบิดระเบิดระเบิด
มีรถมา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 
พวกนี้ไม่มี option เลยพี่
อันนี้โดน ไม่มีสิเก็บหมดแล้ว
เออถึงว่านะ ผมไม่มีระเบิดเล่นเลย เอาสามเฮ้ย ไม่มี option อย่างน้อยก็ได้ปืนเล่นแล้ววะ นี่พี่วิ่งมาอวดปืน <laughs> วิ่งมาอวดปืน <laughs> P90
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอวดP90 เดี๋ยวกูก็ปรับ auto เลยเดี๋ยว
ก็เคลียร์ดิผมไม่มีไอ้นี่ผมไม่มี option เล่น ซ้าย ดึงได้ไหม
ได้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 
มา cover ซ้ายกัน เนินหินนี้ยัง cover ได้อยู่ รถจะเอาเราเหรอ รถเข้าอ่ะ รถเข้าไอ้ mark เหลืองเมื่อกี้รถเข้า เคมียังมีอยู่นะยังมีอยู่นะ เราต้องเข้าวงอ่ะเราต้องไปทาง mark ส้มอ่ะ
เนี่ยกูจะเข้าแล้วนี่
ไปก่อนเลย
จะเข้าวงอยู่แล้ว
งั้นเราไปเข้าวงเลยก็ได้ หรือจะเคลียร์มันก่อน
เฮียไหนอะ
นี่ไง mark เหลืองเนี่ย มีตี้นี้กับตี้รถส้มอ่ะ เข้าวงดีกว่า เข้าวงมานอนในวงดีกว่ามีที่เล่นเยอะกว่า ไม่ตายวะ ไอ้ควันดึงอยู่อ่ะ2 คนแล้วก็ mark ฟ้า1เป็น3ครบแล้วครบแล้วมีแค่นี้แหละหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ตีมันหมดแล้ว มี โดน
โดนโดนเลือดอาบเลย
โดนโดนโดนทั้งระเบิดโดนทั้งปืนอะเมื่อกี้อะเฮ้ยสแนปยิงสแนปยิงสแนปยิงอ่ะกูนอนรอก็ได้เฮ้ยขวาล่างขวาล่าง
โดน นั่นแน่ ลงล่างยิงลงล่างยิงไอ้สัตว์
ใช่มันพยายามจะลงล่างยิงเมื่อกี้ นั่นแน่ขนต้นไม้ขนต้นไม้โอ้ยเฮียโดนโดนโดนหมอบเลย
ไอ้สัตว์
<laughs> วงเย็ดวงต่อไปอยู่หน้าเรา เอ้ยมันเข้าควันมันเข้าควัน เรียบร้อยเอ้ยเฮียขวา ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้มักฟ้า ระเบิดไม่น่าจะโดน ทันไหม หลังมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันได้ใช้P90 เลย ยิงไม่ทัน ไม่น่าน็อกเลย
เหี้ย เอามันเพื่อนเอามันแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้มึงเอามันยังไงเล่า เออเรียบร้อยจบ
มาสวยๆแล้ว
มาสวย